เดี๋ยวขอเชิญผอศูนย์บริการคนพิการทั่วไปกล่าวทักทายผู้เข้าร่วมค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็บางคน เอ้ยเคยเจอกันหรือยัง ยังไม่เคยเนาะ อันนี้เป็นกลุ่มเป้าหมายใหม่ใช่ไหมคะ อ่า ยังไม่เคยเจอกันเนาะ เอ่อ จริงๆวันนี้ท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านแสงดาวอารีเนาะ ท่านจะมาเองนะคะ ปรากฏว่าเมื่อเช้ามีการประชุม เอ่อ จากผู้บริหารกระทรวง แล้วก็ไม่สามารถจบการประชุมได้ในครึ่งวันแรกนะคะ ท่านเลยมีความจำเป็นที่ต้องอยู่ประชุมต่อนะคะ กับทางท่านปลัดกระทรวงนะคะ ก็เลยได้มอบหมายเนาะให้ ดิฉันนะคะ ปนัดดาปารวัตรเนาะ ผู้อำนวยการศูนย์บริการคนพิการจังหวัดนครราชสีมา มา ร่วมในการติดตามเนาะ ในการติดตามประเมินผลการจัดอบรม โครงการ ถ้าพูดเพราะๆก็บาริสต้าเนาะ ใช่ไหมคะ อ่า เนาะ ก็มีความเป็นยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ก็ได้มาแล้วหนึ่งครั้งเนาะ แต่ว่าจะเป็นโครงการของทางที่นี่เองสมาคมคนตาบอดนครราชสีมาเองใช่ไหมคะ แต่รอบนี้ไม่ใช่งบประมาณจากจากพมจ.ใช่ไหมคะ อ่า นะคะ แต่จริงๆแล้วกลุ่มเป้าหมายเนาะ ก็ยังเป็นกลุ่มเป้าหมายเดิมนะคะ แล้วก็มุ่งเน้นในเรื่องของการส่งเสริมนะคะ ให้เราได้มีการประกอบอาชีพนะคะ ซึ่งวันนี้มาวันนี้ก็มาอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยจนถึงเลิกนะคะ เนื่องจากว่าตอนบ่ายสองเนี่ยมีภารกิจอีกหนึ่งภารกิจก็คือจะต้องไปเข้าร่วมประชุมกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ ในเรื่องของการติดตามประเมินผลกองทุนฟื้นฟูนะคะ ของทางอบจ.นะคะ ก็ในวันนี้ก็จริงๆแล้วอยากอยู่นานๆ เพราะว่าตัวเองเป็นคนชอบกินกาแฟนะคะ เวลาเห็นอย่างนี้เวลาได้กินอย่างนี้จะชอบนะคะ แต่ก็ด้วยเงื่อนเวลานะคะ ก็จะอยู่ได้ไม่นานนะคะ ก็ถ้ายังไงเนาะ ก็ขออวยพรแล้วกันนะคะ ว่าให้การอบรมในครั้งนี้นะคะ บรรลุตามวัตถุประสงค์นะคะ แล้วก็ให้ทุกท่านที่ได้รับการอบรมในครั้งนี้นะคะ สามารถนำไปพัฒนาปรับปรุงฝีมือในการชงกาแฟจนสามารถเปิดเป็นร้านหรือนำไปประกอบอาชีพ เพื่อหารายได้ให้กับครอบครัวตัวเองนะคะ อันนี้อันนี้ไม่ทราบมาจากจังหวัดไหนบ้างคะ ทั่วประเทศไหมคะ อ่า อ่า อ่าฮะ โอ้ยดีเลยดีเลย ดีเลยค่ะนะคะ ถ้ายิ่งอยู่ในโคราชเนาะ เราจะมีงาน ในเดือนมกรานะคะ เราจะมีงานการจัดงานวันคนพิการสากล นะคะ อ่า ใช่ ค่ะ อ่า ได้นะคะ ได้ได้นะคะ เดี๋ยวจะให้น้องอีฟเตรียมบูธไว้ให้หนึ่งบูธพอไหมคะ หรือแค่ไป พอเนาะหนึ่งบูธเนาะแล้วก็ เซตระบบไปให้ดีเลยนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากนะคะเนาะเราจะได้มีรายได้ด้วยนะคะ อาจจะต้องมีการฝึกปือฝีมือเนาะเพราะว่าในวันงานวันคนพิการสากลเนี่ยก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ไปค่อนข้างเยอะ นะคะ ถ้าจะมีกาแฟไปก็อาจจะทำขนมอบติดไม้ติดมือไปหน่อยนึง เราจะได้ขายทั้งกาแฟแล้วขนมนะคะเนาะก็ก็ จริงๆแล้ว มันเป็นโอกาสอันดีอ่ะเป็นโอกาสอันดีเนาะที่พอเราอบรมครั้งนี้เสร็จพอในห้วงเดือนมกราเนี่ยเราจะได้ออกงานแหละเราจะได้ไปฝึก ฝึกซ้อมฝีมือด้วยส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ฝึกการตลาดไปด้วยอีกส่วนหนึ่งนะคะถ้ายังไงนะคะในวันนี้ก็ตั้งใจเนาะ ตั้งใจกันเพื่อที่จะนำความรู้เนี่ยไปพัฒนาตัวเองนะคะแล้วก็ไปเจอกันอีกที วันงาน คนพิการสากล ของจังหวัดนครราชสีมานะคะซึ่ง คาดว่าน่าจะประมาณ สัปดาห์ที่สามของเดือนมกราเหมือนปีที่แล้วนะคะเนาะก็ ค่ะ ยังไม่ได้สถานที่นะคะเห็นบอกจะที่ไหนอาจจะเป็นเซ็นทรัลเหมือนเดิมนะคะเพราะว่า เรายังมีข้อสัญญาผูกพันเรื่องร้านทอฝันของเราอยู่นะคะอาจจะเป็นที่เดิมเนื่องจากว่า มันมีข้อจำกัดหลายๆอย่างนะคะถ้าเป็นสถานที่เดิมเนี่ยเราอาจจะคุย คุยง่ายขึ้นแต่ว่าถ้ามีโอกาสไปในสถานที่ใหม่ๆนะคะก็ก็จะแจ้งทางนี้อีกทีหนึ่งเนาะแต่คิดว่าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะสถานที่ใหม่ๆยังไม่ได้ก็น่าจะเป็นที่เซ็นทรัลเหมือนเดิม นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ ก็ขออำนวยอวยพรอีกครั้งหนึ่งให้โครงการในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะก็ในนามของ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยศูนย์บริการคนพิการนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เพื่อที่จะ ประกอบอาชีพเนาะ หารายได้เข้าสู่ตัวเองและครอบครัวได้ในอนาคตต่อไปนะคะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ ขอเชิญทางทางมจพมจนะคะ ให้เกียรติมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้เข้าร่วมค่ะ
ได้
ลำดับที่หนึ่งค่ะ นางสาวมัลลิกานรปติค่ะ ค่ะลำดับที่สองค่ะนายนนทวัฒน์พิมพ์สันเทียค่ะ ค่ะลำดับที่สามค่ะนางสาวสุขุมานนรปติค่ะ ค่ะลำดับต่อไปค่ะนางสาวเพ็ญสาธรค่ะ ค่ะลำดับต่อไปค่ะนางสาว ขออภัยค่ะนางชุติการปิติอนันต์กุลค่ะ ค่ะลำดับต่อไปค่ะนายอังกูลชำนาญค่ะ ค่ะลำดับต่อไปค่ะนางสาววันชนกบุญญาค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ขอขอบพระคุณทางพมจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะเดี๋ยวถ่ายเชิญผู้เข้าร่วมถ่ายรูปรวมได้เลยค่ะ
ค่ะก็ขอเชิญผู้เข้าร่วมทุกท่านนะคะ วิทยากรนะคะ แล้วก็คณะแขกทุกท่านนะคะ ร่วมกันถ่ายภาพนะคะ ด้านหน้าเลยนะคะ เชิญเลยนะคะ เชิญด้านหน้าเลยนะคะ อ่าท่านที่ปรึกษาก็เชิญเป็นเกียรติด้วยนะคะ <laughs> ลุกขึ้นนะคะ ค่ะ เชิญเลยนะคะ ถ่ายภาพร่วมกันนะคะ ค่ะ ค่ะ หลายสำนักนะคะ หลายสำนักนะคะ อมยิ้มนะคะ อมยิ้ม <laughs>
เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะในนามตัวแทนของสมาคมนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะผอ.นะคะ ศูนย์บริการทั่วไปนะคะ จังหวัดนครราชสีมาที่ได้ให้เกียรติมามอบเกียรติบัตรกับทางเราในวันนี้นะคะ พิธีปิดโครงการนะคะ ฝึกอบรมคนตาบอดในจังหวัดนครราชสีมาสู่อาชีพบาริสต้านะคะ กล่าวปิดโดยนายสุชาติด่านกระโทกนะคะ นายกสมาคมคนตาบอดนครราชสีมาขอเรียนเชิญค่ะ
ครับก็ เรียนท่านชัดชัยวิจิตรจรรยานะครับ คณะกรรมการบริหารสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย ท่านที่ปรึกษา สมาคมคนตาบอดนครราชสีมาท่านบุญเลี้ยงนะครับ วิทยากรนะครับแล้วก็ผู้เข้าร่วมทุกท่านนะครับสำหรับ โครงการนี้นะครับก็ได้ รับการสนับสนุนนะครับจาก สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะครับภายใต้ โครงการส่งเสริมนะครับการประกอบอาชีพให้กับคนตาบอดในท้องถิ่นนะครับซึ่งเป็น นโยบายของ ท่านนายกเอกมลนะครับแพทยานันท์นะครับ ก็ได้ ให้โอกาสนะครับ เรื่องของงบประมาณนะครับในการสนับสนุนเพื่อที่จะมาจัดโครงการนะครับ โครงการฝึกอาชีพนะครับดีๆให้กับ คนตาบอดทั้งประเทศนะครับ ซึ่ง เรานะครับสมาคมคนตาบอดนครราชสีมาก็ได้ เป็นอีก กลุ่มหนึ่งนะครับที่ได้ถูกคัดเลือกนะครับ แล้วก็ได้งบประมาณมา จัดกิจกรรมโครงการ ฝึกอบรม คนตาบอดในจังหวัดนครราชสีมานะครับ สู่อาชีพบาริสต้าในครั้งนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทาง สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะครับ ขอบคุณ อาจารย์วินนะครับ แล้วก็รวมถึงครูหนึ่งนะครับ ที่ได้มาให้ความรู้นะครับ แล้วก็ พี่ชัดชัยด้วยเนาะพี่ตุ้ยเนาะได้มา แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับดีๆนะครับ ดีมากเลยนะครับ เรื่องของแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ ซึ่งเป็น นวัตกรรมใหม่ที่ คนทั่วไปเราก็ใช้นะครับ เรื่องของการค้าขายนะครับ การ ประกอบอาชีพนะครับ แพลตฟอร์มผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ ก็โอกาสสุดท้ายนะครับ ก็ขอบคุณแล้วก็ ขอให้ทุกท่านนะครับ ได้นำความรู้ ไป ปรับใช้อาจจะ มา ประกอบอาชีพนะครับ ที่ร้านของสมาคมเองนะครับ หรือจะ เอาไปเปิดเป็นร้านของตนเองนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับ ก็ น่าจะเป็นเวลาสมควรแล้วเนาะอยู่กันหลายวันแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตปิดโครงการนะครับ ฝึกอบรมคนตาบอดในจังหวัดนครราชสีมาสู่อาชีพบาริสต้าครับ ขอปิดโครงการครับ ขอบคุณครับ